ครับคนนี้เห็นว่าเป็นเด็กรูปหน้าตาหล่อบอกชื่อไปแล้ว เขาจะตัดทรงซามูไรทรงไอ้นั่นนะครับ ทรงซูโม่นะทรงซูโม่ทรงเขาเรียกทรงซูโม่ทรงซูโม่นะครับ ดูนะครับ ทรงซูโม่ นี่ครับ เขาทำอย่างนี้ครับ ทรงซูโม่ครับนี่ สองข้างจะต้องให้เหมือนกันครับ ครับนี่ทรงซูโม่ทรงซูโม่เขาเรียกทรงซูโม่ทรงซูโม่คือว่าทรง ชโดไม่ใช่ชโดตีแปลงจะเป็นทรงเขาเรียกพังกันแหละครับ ทรงซูโม่สู้กันบนเวที ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตั้งชื่อนี้ว่าทรงซูโม่ถ้าให้อยู่บนแผ่นวงกลม ถ้าคนไหนตกแผ่นวงกลมถือว่าแพ้เนาะ ใช่ไหม ใช่ทรงซูโม่ไหม หรือทรงโมฮอคอ่ะใช่ไหม อันเดียวกันไหม ซูโม่กับโมฮอคเนี่ยอันเดียวกันดูนะครับ ผมตัดให้ดูคนนี้เขาชอบครับ เขาสั่งผมทำเอง ผมก็เลยทำให้ดู ทรงซูโม่
เอาหัวนี่
นี่วิธีตัดของช่างอ้อนก็ทำง่ายครับทรงซูโม่เนี่ยเขาขอครับ เด็กเด็กบ้านดงเขาชอบจริงๆเลยทรงนี้ฮิตกันทั้งโรงเรียนเลยครูก็หนีบลายมาอีกช่างอ้อนก็ชอบครูเลย เนาะ เพราะครูเขาก็ประทับใจอยู่ นี่ทรงซูโม่ครับนี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่
ไปบ่สิเป็น
ครับดูนะครับด้านหลังเนี่ยทรงซูโม่เป็นอย่างนี้แหละครับ ชื่อจริงก็ชื่อโมฮอคนั่นแหละ แต่ว่าภาษาซูโม่นี่คือนักรบนักสู้กันบนเวที นี่ครับดู ก้มลงนิดนึงนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมตัดให้ดูทรงซูโม่เนี่ยมันตัดยากครับ ดูวิธีตัดของช่างอ้อนปื๊ด ปื๊ด
นี่ถามมาคิดนะ
เจ็บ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 
นั่นต้องบอกด้วยนะ ปึ๊บทรงซูโม่เขาถ้าไถแรงมันจะเจ็บ เราต้องค่อยๆตัดอย่างนี้ เดี๋ยวไม่ต้องมองไม่ต้องมองนั่งเฉยๆเดี๋ยวให้ดูทรงซูโม่เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ทำให้ดูง่ายๆเลยปัตเตอร์เลียนของเคมายนะครับ ตัดดีตัดดีมากตัวนี้ตัวละ280 บาท ซื้อได้ทางเคมายนะครับบริษัทเคมายทาง Lazada มี พิมพ์คำว่าเคมายจะขึ้นมาเลย ตัวนี้นะครับ280 บาท จัดส่งถึงที่250ครับผมก็บอกให้ ชาวเน็ตอยากรู้ว่าทำไมมันถึงคม ช่างอ้อนลองใช้ดูแล้วคมดีมาก ครับนั่งตัวตรงๆทีนี้จะดูซูโม่เนี่ย ทรงซูโม่มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไม่ต้องเงยไม่ต้องเงยนั่งตรง อยู่ขนาดนี้เลยครับ นี่ครับทรงซูโม่ คือทรงซามูไรนั่นแหละ แต่ซามูไรมันจะตัดข้างบนอันนี้มันเป็นทรงซูโม่ทรงพังทรงโมฮอค ทรงเดียวกันซูโม่โมฮอค เคยมีเด็กคนนั้นน่ะมาตัดทีนึงแล้ว รู้สึกว่าเขาก็เลียนแบบกันแหละครับเขาก็มาดูอีกมาตัดอีก หน้าตาเด็กก็หล่อจริงด้วยดูหน้าตาด้วยยิ้มหน่อยนึงครับแป๊บซี่ครับ โอ้โหหล่อจังเลยทรงซูโม่ครับเนี่ย ผมก็ทำให้ดูชัดๆเลยแหละครับ แล้วก็ตัดง่ายอยู่ ครับดูนะครับ <laughs> ผมก็ทำให้จนเสร็จแหละ เพราะปัตเตอร์เลียนของเคมายนี่คมจริงๆ280 บาทค่าจัดส่ง250ติดต่อบริษัทเคมายได้เลยนะครับนี่ ดูนะครับยี่ห้อเขาเนี่ยนี่ เคมายนี่เว็บเลยเห็นไหมครับ ติดต่อกับร้านเคมายติดต่อทางลาซาด้าส่งได้ทั่วโลกทั่วประเทศ ครับ พอเราตัดเสร็จเราก็ปัดดูนะครับถ้ามันไม่สวยก็ดูข้างหลังด้วย นี่ครับทรงซูโม่ถ้าตรงหน้ามันไม่เท่ากันเราก็ดูตรงนี้นี่ ทำให้มันออกนิดนึง นี่ ตรงไหนที่มันไม่เท่ากันเราก็ตัด ชอบมากเลยนะครับดูเขาหัวเราะเลยครับหัวเราะมากเลยชอบมากเลยเขาเรียกทรงซูโม่ทรงซามูไรก็ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าทรงโมฮอคอะครับ อันนี้ทรงโมฮอคครับ
มีคนตัดอ่ะ
ทรงโมฮอคครับ ดูนะครับทรงโมฮอคหาดูยาก ทรงโมฮอคมีคนมาเชียร์อีกคนหนึ่งครับ กองเชียร์ผมมาตลอดเลยครับเพราะว่าไปพาเพื่อนมาตัดครับเต็มเลยครับนี่คนนี้ก็ตัดอยู่ ตัดเต็มเลยครับ นี่เห็นไหมครับ คือขอโทษนะครับให้ดูตรงๆเลยครับนี่ ทรงโมฮอคครับนี่ ให้ดูชัดๆเลยดูนะครับ ให้ดูหันให้ดูรอบเลยตรงไหนไม่ดีก็แต่งให้เขาหน่อยหนึ่งอย่างนี้ นี่ นี่ ให้ดูชัดๆเลยครับชอบมากเลยดูอมยิ้ม ไอ้เจ้าไม่ได้สุกเลยเตะเตะ ทรงโมฮอคพูดภาษาไทยไม่ชัดนะครับญี่ปุ่นอาริกาโตอาริกาโตสวัสดีสวัสดีเนาะ สวัสดีครับอาริกาโตสวัสดี ทรงโมฮอคเขาเรียกทรงโมฮอค ทรงซูโม่เขาเรียกทรงซูโม่ ทรงซูโม่นี่ทรงซูโม่ เขาจะไปตีกันบนเวทีวงกลมเนาะครับเนาะ โอ้ยดันกูดันมึงใครแรงกว่าเอาชนะครับทรงซูโม่ครับเนี่ย
ลง YouTube ก็ TikTok
ไม่บอกครับอันนี้เดี๋ยวลงไปก็เห็นเองครับ ขอบคุณมากครับชาวเน็ตครับดูนะครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนไหมบอกว่าเฮ้ยมึงอยากดังทำเหมือนกูใช่ไหม ใช่เนาะครับเนาะลองพูดภาษาเด็กให้ฟังสิขอบคุณครับคนที่กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับว่าดู ว่าไม่เป็นเพราะเป็นภาษาญี่ปุ่นพูดยากครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงกัปปะ